เอาละครับผมวันนี้กับพบกับผมนะแอดแมนเทพซ่าหนึ่งเจ็ดเหมือนเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็จัดไปเต็มกราฟนะฮะกับ Treasures of Aztec หรือสาวถ้ำที่งบ สองหมื่น บาทนั่นเองนะฮะ ก็เดี๋ยวยังไงก็มาดูกันนะผมว่าวันนี้เราจะได้กำไรหรือเปล่านะ ต้องได้สิ เออ มาดูไม่ได้นะ โอ้ เปิดมาวายยาวๆสวยงามไปนะครับ ถึงจะได้สามสิบเจ็ดบาทก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดี นั่นแหละฮะท่านผู้ชม อ่ะ มา ที่ bet สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมอ่ามาถึงเราก็เสียไปแล้ว สองพัน บาทอย่างรวดเร็วและมีลุ้นนะฮะ ได้ไหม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 อุ้ยมาเรียบร้อยครับผมอู้ตรงนี้จัดเลยนะ เปิดมาก็ฟังกันอุ้ยอุ้ยมาห้าอันอู้เอาเรื่องยังวะเยโจ้สองรอบนะ และคงไม่ได้หรอกมั้งอุ้ยได้ครับผม scatter scatter หกอันนะโอ้เยอะจัดเลยสิบสี่รอบ บอกเลยได้น้ำได้เนื้อแน่นอนนะผม อ่าหมุนฟรีสี่รอบแรกนะฮะโหได้เยอะถือว่าได้เยอะมากเลยนะเอาจริง โอ้คูณหกแล้วด้วยในการหมุนเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะผมจัดได้ว่าเอาเรื่องจัดๆเลยนะ เอออ่ะโอเคมารอบสุดท้ายหมดแล้วทีนี้ของจริงนะผมสิบรอบที่แท้ทรูนะฮะ อ่ะ อุ้ย นะเรียกได้ว่าดุดันไม่เกรงใจใครสาวถ้ำ <laughs> แต่ช่วงนี้กำลังคิดกันนะเอออุ้ยแค่สี่พันเจ็ดห้าสิบครับผมเอาเรื่องว่ะ หกพัน แล้วนะ แปดพันเก้าร้อย เรียบร้อยแล้ว และบอกเลยว่า แปดพันสี่ร้อย นี้กำไรล้วนๆนะ เพราะเราเข้าฟรีนั่นเองนะครับผม เราไม่ได้แบบว่ากดซื้อนะ ฉะนั้นไม่มีต้นทุนครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะคอนเสียงนะ Ford Raptor ดุดันไม่เกรงใจใคร <laughs> อ่ะโอเค สามหมื่นห้าพัน บาทในเวลาหนึ่งนาทีเท่านั้นนะผม หาเงินเร็วกว่านี้ก็ปล้นร้านทองแล้วฮะ <laughs> เดี๋ยวนี้ขายยาก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้ครับผม เม็ดไปกี่บาท อุ้ย อย่าบอกนะ ว่ามาอีกรอบอ๋อตกใจนะ โอ้สุดยอดครับผม นะ ไปกันต่อเลย โอ้ไปได้ไม่เป็นไร ไม่ได้ไม่เป็นไร เพราะเราได้มาเยอะแล้วแหละอุ้ยแต่ถ้าได้ก็ดีนะ สองรอบมาสองหมื่นสวยๆไปสองหมื่นสวยๆไปรอบสุดท้ายมา โอ้ไม่ได้นะไม่เป็นไรครับผม หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท นะฮะหกสิบเจ็ดตีกลมๆก็สองหมื่นแหละอ่ามาต่อกันเลยนะผมดวงดีอย่างนี้บอกเลยวันนี้เอาเรื่องแน่นอน ปรับเบ็ดซะหน่อยตามสไตล์คนรวยนะเป็นสามร้อยบาท โอ้ยเอาเรื่องจริง อีสามร้อยหกสิบและเคไม่มานะฮะ อ่าทั้งหน้านะผมห้าร้อยยี่สิบห้าบาท เอาเรื่องว่ะโอ้เมื่อกี้วายทั้งสามไม่ได้นะ โอ้ไม่มีอะไรจะพูดแล้วอะคือแบบกดอยู่เล่นเลยได้ป่ะ อ่าต่อยสักหน่อยแล้วกันนะผมวันนี้ อันนี้ก็ต้องบอกนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ คือถ้าวันไหนดวงมาเนี่ย กดยังไงมันก็ได้เชื่อป่ะ เออ นะ เดี๋ยวมาดูกันนะผมกด อันนี้กดยังไงก็เสียนะ เดี๋ยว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  ปรับ bet หน่อยนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา อันนี้เป็น อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อสำหรับผมนะ ไม่รู้ว่าใครเป็นหรือเปล่า คือ ถ้าเล่น bet ไหนแล้วมันไม่แตกเนี่ย ผมจะทำการเปลี่ยน bet นะผม แล้วมันจะออกนะ เออ มันจริงหรือไม่จริง เดี๋ยวก็มาดูไปพร้อมๆกันนะครับผม แต่ตอนนี้เหมือนจะไม่จริงนะ โอ้โห วายเยอะกันยังไม่ได้เหรอ ฮัลโหล เหลือสามหมื่นแล้วนะโว้ย โอ้โห ห้าพันหายโคตรไวนะ แล้วไม่ได้เลยครับผม อะไรครับเนี่ย โอ้โห เชี่ย ไม่ไหวว่ะ ปรับลงมาเป็นสองร้อยห้าสิบแล้วกันนะฮะ ถ้ามันไม่ได้จริงก็ต้องซื้อ free spin แล้วนี่ช็อตเนี้ย เหมือนเกมมันแตกแล้วแบบแม่งหยุดไปแบบพักใหญ่ๆเลยนะผม อืม โอ้โห ไม่ได้เหลือสองพันเจ็ดแล้ว ถามจริง โอ้ยแดกเงินดุดันไม่เกรงใจใครนะ <laughs> จังหวะนี้ เริ่มหมุนล้อไม่ออกแล้ว เฮ้ย ไม่ได้เลยเหรอ นี่เสียเงินไปจะหมื่นแล้วนะ กูไม่ได้สัก ได้แบบจิ๊บจ้อยจัดๆเลยอ่ะ เชื่อมจริงจริงๆน่าเลิกนะเมื่อกี้ <laughs> เออ เออ โอเค โอเค มันกำลังมากำลังมา โอเค สวยงาม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท และได้อีก สามพันห้าสิบ บาท และเค เยี่ยมยอดกระเทียมดองนะฮะ โอ้โห คำพูดโคตรเก่านะ บอกอายุเลยนะฮะ เจ็ดพันสามร้อยสิบสอง บาท เรากลับมาเกือบเท่า สามหมื่นห้าพัน เมื่อกี้แล้วนะฮะ เออ ฉะนั้นถ้าได้อย่างนี้ก็แน่นอนครับผม ซื้อทีเผลอ ไม่เผลอหรอกก็บอกแล้วว่าจะซื้อ <laughs> ทุกนี้ดูนักลาดเกมเมอร์เยอะไปหน่อยนะฮะ อ่ะ มา นะครับผม ดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะ เจ็ดสิบห้า บาท อืม อืม โอ้โห เกลือจัดเลย เออ เออ เอมา โอ้เจมาอะไรช่องนี้วะ โอ้โห แม่งซื้อไปหมื่นสองได้มาพันหนึ่งนะครับผม เออ สี่พันแปด ได้อยู่นะ ได้อยู่ที่แปลไม่ได้นะครับผม โอ้เรียบร้อย สองรอบ น่าจะขาดทุนให้น้อยที่สุดอะ เออ สิบมา อู้ ไม่ได้สิบอะ ขาดทุนนี่เกือบหมื่น อุ้ย เรียบร้อย ช็อตนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย นะครับผม คนจริงไม่ต้องพูดมากนะฮะ เออ เปี้ยงเดียวเรียบร้อยนะผม คืนทุนว่ากำไรนะ กำไรประมาณ หกพัน ได้นะครับผม ไม่ดิ กำไรประมาณ แปดพัน ได้ป่ะ เออ เพราะว่ามันซื้อ หมื่นสองพันห้าร้อย เนาะ เย้เด้อ เดี๋ยวดันไม่เกรงใจใครนะครับผม <laughs> วู้ฮู้ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย นะฮะ เรียบร้อยนะผม มาจังหวะสุดท้ายเอาใจหายใจคว่ำนึกว่ารถพระป่าจะคว่ำซะแล้วนะช็อตเมื่อกี้นะครับผม ฉะนั้นดวงเรายังมีก็ต่อเนื่องไปดีครับ เออ เพิ่งจะสี่หมื่นกำไรเท่าตัวเองนะฮะ นี่แหละ <laughs> คนโลภนะ คนโลภนี่มันสันดานนะผม มันแก้ยากนะ <laughs> ก็แนะนำเนื้อผมสำหรับใครที่เล่นนะ อย่าโลภมากเหมือนผมนะผม ได้แบบจริงๆถ้าเล่นพันนึงได้สักพันห้าก็ถอนได้แล้วอะไรเงี้ยเอออย่าไปเล่นเยอะ มันจะเสียเอาน่ะ อ่ะโอเคโอ้ยเปิดดวงเริ่มมาว่ะโอ้เจต่อเนื่องนะฮะ และสิบต่อหรือเคไหมไม่ได้ สี่หมื่นกันแล้วนะผมตอนนี้ และจะลดต่ำกว่า สี่หมื่น หรือเปล่ามาลุ้นกันแต่จังหวะนี้ได้ฟ้ามาเรียบร้อย สองร้อยห้าสิบ บาทพูดดังเหมือนได้ สองพัน นะ อ่าค้างค้างค้างเออแต่วันนี้ดีนะไม่ค่อยค้างหรือว่าเป็นที่เน็ตผมว่าผมไม่แน่ใจนะเป็นที่เซิร์ฟเป็นที่เน็ตนะครับผมถ้าใครเล่นแล้วค้างหรือไม่ค้างไงก็ลองมาคอมเมนต์คุยกันได้นะฮะเออ อ่ะแป๊บนึงเพิ่ม bet ก่อนนะฮะลด bet ดิเออ ไป เมื่อกี้ตอนแรกผมว่าจะไปสามร้อยแต่ตอนนั้นเราจำได้ใช่ไหมกดสามร้อย สองร้อยสิบคือไม่ได้เลยนะเออผมก็เลยแบบเออสองร้อยดีกว่านะผมลองลองลด bet ดูนะ เผื่อไปโซนสูงๆแล้วไม่แตกโซนโซนต่ำๆอาจจะแตกนะฮะ โอเคไอเวนไม่แตกสักอันเลยเอาจริงดิ หมุนไปห้ารอบไม่แตกเลยสักรอบเหรอฮัลโหล โอ้ตายแล้วตายแล้ว โอ้ โหที่ปวดหัวเลย ปวดหัวเลยเจออย่างนี้ บอกเลยว่าปวดหัวจัดเลยนะฮะเออโอเค มาเออตรงนี้ดิเพื่อนสองหมื่นแปดร้อยมาอันสุดท้ายอีกแล้วนะครับผม และสิบต่อเนื่องนะครับผมเจอีกหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบและฟ้ามาอู้ถ้าฟ้ามานี่คือรวยนะมานี่คืออู้ไม่มาว่ะแต่ไม่เป็นไรครับผม ไม่เป็นไรนะฮะหนึ่งหมื่นบาทได้มาสองหมื่นหกพันกำไรหนึ่งหมื่นหกพันบาทเน็ตเน็ตนะเออ ใครจะเป็นเศรษฐีท่านสีท่านสี <laughs> นี่แหละฮะถ้าเราเป็นนักสู้นะผมเมื่อกี้เพิ่งบอกเลยว่าอย่าเล่นเยอะอย่าโลภ <laughs> นี่แหละครับผลลัพธ์ของเขาเป็นนักสู้นะฮะเล่นกันหมดยันหยดสุดท้ายนะครับผม ได้ไหมอีกแตกดีจริงว่ะเชี่ยเล่นต่อหน่อยกัน <laughs> โอ้ความโลภเขาสิอีกแล้วนะฮะ โอ้ เอ้ยเอ้ยอย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าจะมาอีกรอบ ไม่มาแฮะแต่ได้สิบก็โอเคแปดสิบบาทนะผมและก็มีลุ้นอีกรอบนะฮะถ้า J ช่องสองหรือ K ช่องสามมาเรียบร้อยไม่ได้มาสลับช่องกันอีกโอ้ อ่ะ J K เออ Y มาสวยอยู่สิบมาช่องสาม ไม่มานะ J อุ้ยสวยจัดสวยจัดประหลัดบอกนะฮะ อือฮึ อือฮึ คิวเอ้ยต้องนี้ดิเพื่อนนะร้อยสี่สิบบาทนะ และโอเคเขียวต่ออีกหนึ่งพันแปดสิบบาทนะครับผม ว้าสุดยอด อืม ห้าหมื่นหก อย่างนั้นหรือ ผมว่าเราหยุดที่แค่นี้ดีกว่านะฮะ มากไปกว่านี้เดี๋ยวมันจะไม่ได้เอานะครับผม เออ อันนี้เป็นเรื่องของเซนส์นะ ผมเชื่อเซนส์ตัวเองนะผมว่าพอแค่นี้ก็คือพอแค่นี้นะครับผม อ่ะ ก็สำหรับสาวถ้ำวันนี้นะ ก็เรียกได้ว่าผลประกอบการบวกอีกแล้วนะครับ ดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆนะกับสาวถ้ำ ก็ถ้าใครกำลังมองหาเว็บเล่นนะสามารถดูในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะผมเป็นเว็บที่ผมเล่นประจำจ่ายจริงแน่นอนนะผมแตกไม่แตกว่ากันอีกทีนะฮะ เออ อ่ะ โอเค ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่จะได้รับชมก่อนใครวันนี้ผมแอดแมนเทพซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดโอ้ย ชื่อยาวจริงๆ ขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ